สิ้นเสียงระเบิด ฟ้าพันปกคลุมด้วยฝุ่นดำ ควันปืนยังลอยอยู่รอบกาย สิ้นเสียงทุกอย่าง โลกพันกับกลายเป็นเงียบงัน ใครเป็นตายดีร้ายกันอย่างไร
จะเข้ามาก็ปะ
ทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา
เสียก็หมายแหละ มันที่บ้องงานบ้านเลย
เหมือนใคร คนอื่น เพียงต้องมาจับปืนอย่ายืนเลือกเป็นทหารประจำการ อยู่แสนไกลหัวใจจากคนหนึ่งคนที่ไม่สูงไม่ใหญ่ไร้ดีแค่ไหน อดทนไม่เคยเหนื่อยและก็ทำด้วยใจเพื่ออะไรที่มันสำคัญกว่าชีวิต ไม่คิดยอมให้ใครคนใดทำลาย
ว่า พ่อผมเริ่มแมงผมนี่
จะเสียเท่าไร ยังสามารถจะดูแลจนสุดใจ เดิมพันด้วยความหวังที่เขามีชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไรคนคนหนึ่งขอลองดูสักที
โอ้ ตัว อยากได้
คืนหนึ่งคืนที่จันทร์ลับตาข้างบนขอบฟ้ามีเพียงดาว
ไปเลยนี่เลยบ่มันบอกงามเนี่ย เดี๋ยวมาเอาวะ
เป็นคืน
ได้
มืดมนทนกับเพื่อนอับจนสับสนติดพันอยู่ท่ามกลางวงล้อม ที่ไม่มีทางหนีทุกคนเกิดมาต้องตายก็รู้กันอยู่
แก้วเรา
แล้วมีบ้างไหมที่ใครละจะอาสาทุกคนรอบกายทนหยิบปืนขึ้นประทับบนบ่าในคืนนี้
แก้วได้ห้องนี่ ก็ได้ก็ได้
เป็นตายคงต้องตามแต่ดวงชะตา จะเสียเท่าไร ยังสามารถจะดูแลจนสุดใจ
อ๋อ
เดิมพันด้วยความหวังที่เขามีชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไร
อ๋อ ใจ
ตายเป็นตายไม่หลีกหนีเลือดเนื้อทุกอย่างทดแทนกลับคืนคนในแผ่นดิน
หมอปอ แน่
ยินดีเอาชีวิตเป็นชาติพลีเสียงระเบิดเหลือไว้เพียงนิรันดร์คนเราตายเป็นตายควรทำในสิ่งดี
เดี๋ยวซ่าทำอะไร กินปลากินหัวปลาจี้มะ กินหัวปลาจี้กะ
เคยงดงาม
เออประเดี๋ยวเอาพักแขนมาเดี๋ยว
คิดถึงวันนั้น
เอามาแต่ดอกรัก
เดี๋ยวอีกอ่ะ
สักวันหนึ่งจะ
มาแต่ดอกรัก
ยังฝันถึงวันนั้น
วางแล้วกำกล้องอยู่
ในใจสายลมยังโบก
ตามเนาะตามไป ไม่เนาะ
น้ำตาที่ไหลฉันลบจนเลือนหายไป
ไปทางกะ ต้ม
คิดถึงวันนั้น
สลามไม่เข้าคุณปอดอก สลามไม่เข้า
ยังสาบานจะดูแลจนสุดใจ
กินกับเข้าไอ้มาเบิดมาเท่าว่าไอ้ถึง
ชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลองไงกันอย่างไรตายเป็นตายไม่หลีกหนีเลือดเนื้อทุก
เอ้ยหาสามตัวนะพอหน้าไม่ต้อง
กลับคืนคนในแผ่นดิน
เฮ้ย
ยินดี
หันหน้านะ
ชาติพลี
เออหาจีท้ายสุดแล้ว
เหลือไว้เป็นนิรันดร์คนเราตายเป็นตายก็ทำในสิ่งดี
<laughs> บ้านติดยาตัวเอาบองคนเดียวตัว แต่คืนเลยปอ ไม่บองเงา บ่ต้นกับกินยี่ห้อเนี่ยหักหมาเนี่ย <laughs> นั่งทูบหน้าคนสาวพาดนี่เนี่ย
นอนมาเงา
โอ้ยอีครบ
ความมืดมิด อยู่ตรงนี้ ไม่มีแสงดาวสักดวง
เนี่ย ไม่ใจไอ้เบอร์น้ำเปล่าก่อน
เพิ่งเงาทิ้งบัก
ควานหา ว่าตัวฉันยืนที่ใด ไม่รู้ไม่เจอ อะไร
ไปให้ไง
ใครที่เห็นฉันบ้างมีแต่ความกลัวกลัวเพราะมันแสนอ้างว้างหลับตาลืมตาไม่
ไปให้กัน เอ้ยมีครบไอ้ไผ่ครบ หาบุตรห้องทิ้งก็บ้านไอ้
เมื่อไรคืนนี้
โอ้ แม่งเล่นหัวมันสิงแล้วเราไม่ได้ เล่นเลย นอนเข้าปากเดียว
เป็นเพียงแค่ฝัน ตอนนี้ข้างในจิตใจมันแสนทรมาน
มาแจก
ผ่านมันไป
ไอ้ยักษ์เราเนี่ย แต่ปะ ตังมันเจ้าเลยครับผมหมาเรามา
เรามา
เดียวเลย
ไอ้เหี้ยคนชาติ มันจะทำอะไรกับทุกอย่าง
ไปโม่เนาะ
เนี่ย
โอ้นี่ครับ เอ็ม
ผมไม่ทัก
ก็ไม่ทักครับ
ไอ้เหี้ย
เอ็มมันทักเสียน
ไม่ใช่ระเบิดสวนครับเจ๊กอยู่บนดอยครับ
ดอกพอลอก เจ๊กมันน้อยผม
ไปครับไอ้ไปครับโอเลนเจอร์
เอาไหมจะได้ มันอีกาให้ตัวมัน
นี่พลังโบ๊ะไม่ยิงยางฝา
นี่ละกำลัง นี่ละกำลังยิงฝาอยู่ใจเย็นๆโอ้
นี่ละนี่ละ
บอกว่านี่มันแน่นขนาดนั้น
คุณซ้ำกันนะแต่รู้ให้เรานี่นะ
โอ้ มีสองรอบ
เดี๋ยวเราหิ้งเอาวางวางวางหลายเนาะ โอ้โลเล่ผม
โอ้ย
ละ
ก็พายไปละพายไป
วันนี้เอาอย่างมามัดลูก โอ้ยคนเนี้ยตั้งนะ หัว
ยุ่งไงนี่
ผมแพ้เราแม่
ว่าที่นี่นะยุ่งไง
เอาละกันนะยุ่งก็ไม่ยุ่งเดี๋ยวปีจักตอกกันน้องเย็นยุ่งน้องเอาละปากแตกกันนะ น้องค่อยได้เอาไปเติมหัวโต มาดูหาเลยเนาะ หาอะไร
อ๋อยิ่งถึงมา
โอ้ย
ถ้าป่าแล้วแล้วนี่ก็มัน
เยอะทำไมหน่อยระวัง จะไม่
หลังไฟฟ้าเงา
นั่นแหละ
กับเลยไทยไอ้แต่ก็ไอ้ ไทยคือบรรยากาศ มุมมอง
ให้พ้นเป็นวันใหม่ ยังคงมีจริงใช่ไหม ยังมารอใครคนนั้น รอคอยให้คนอย่างฉันเจอคนที่เข้าใจ สลาย
ไม่มีคนครับอ่ะ
มืดมนเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ ยังคงมีจริงใช่ไหม สักคนที่นำทางหั
นิดแต่หาเธอมาก็ได้หรอก
เป็นแสงแรกของชีวิต สลายทุกความผิดหวัง
ไปเตือนแล้วคนรักกูจริง
ยังมีจริงใช่ไหม คนนั้นที่ฉันนั้นเฝ้ารอ ใครสักคนที่เขา
เข้ากล้องตลอดเลยไอ้เหี้ยนี่มั่ว
จะห้องลอยตั้งกล้องไว้เลย
มั่วจะถ่ายทำไม ได้สาระ
ตำรวจต้องเตาขาขึ้น ตำนองเตาขาขึ้นหนังเพนี่ยิงขาไปนี่
ว่าลมมันจะตีร่องนี้
แต่หน้าเต็มจอ
เฮ้ยไอ้
เออเนี่ยวันนี้เขากล้องแต่เจ้าแล้วนี่